มาต่อกันเลยดีกว่า งานสมัยนี้กับน้ำหมึกน้ำเหม็นน้ำวิเวทต่างหากฮ่า ไว้วิจุบอย่างนั้นเหรอ อืมคุณเป็นอะไรว่ามาที่นี่ที่ที่ไหน เหมือนพวกเราอยู่บนท้องฟ้าเราคิดว่า แล้วจะมีวักมันเยอะจังเลยเนี่ย เขาไปภาษาคอมสิเฮ้ย เฮ้ยดูท้องฟ้าสิสวยงามมากเลย โอ้ยขี้เว้ย ขอวับหน้าผมหน่อยสิ ได้เลยสหาย <laughs> ไปหาที่ อา สามสิบสี่ ครับ ผมเคยเอามาตั้งเป็นรูปดิสด้วยแหละ ข้างเหม่งกันเหรอ สหายเขาไม่ทำกันอย่างนี้หรอกนะ ถ้างั้นก็ สกิป โอเค เดี๋ยวจะเข้าห้องทั้งสองตัวเลย <laughs> ครับจะพาเข้าห้องอย่างเดียวเลย แล้วจะไหนเข้าไหมล่ะ <laughs> เดี๋ยวจะระเบิดห้องเลยโอเคไม่พูดกันเดี๋ยวอยากขยับ นี่เป็นความคิดของนี่เป็นความคิดของแมวนะข้าไม่ให้เจ้าจับแมวด้านล่างไปหรอกแต่ที่พ่อจะทำอะไรก็ได้ปาระเบิดเข้าไปเลย ผมเป็นแค่ที่ไปไอมาที่มาจับที่มาจับ ที่จะมาจับกุมคุณ เอฟบีไอมาอย่างเยอะ มามาดิผมพาคุณคุณเข้าฮ่องกงแน่ นี่มันสองมาตรฐานเฉลยนะแต่ก็จะเหินค่าคิดแบบนั้น เปี้ยแต่คนจัดเกมไม่หรอกแน่จะคนบาป เกมเป็นผู้กินของลิงนักหักซองดังแคลก ไม่โกหกหน้าจึงก็เข้ามา เข้าด้วยเบี้ย ดูความคิดของเจ้าซะ เมียแล้วไงเก็บกรงน้อยอย่าทำน้อง ไซโยฮาระครับ